และนี่ก็คือ Bailey Sprunki มันเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในทะเล และเมืองแห่งนี้กลายเป็นเมืองร้างเพราะฝีมือของมัน พี่เจฟลีก็ติดอยู่ในเมืองแห่งนี้เช่นกัน แล้วจะรอดหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์1ไม่รอดคอมเมนต์2ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย ที่นี่มืดจังเลยนะเนี่ย นี่มันคือที่ไหนครับทำไมมืดขนาดนี้ โอ้โห มีแต่เทเลอร์เพียบเลยนะครับ เอ๊ะ ประตูอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล ออกได้ปะเนี่ย เอ้ย ออกได้ด้วยนะครับ แล้วพี่เจฟลีมาติดอยู่ที่ไหนครับ นี่มันคือโกดังนี่นา แล้วผู้คนล่ะ ไม่มีใครสักคนเลยนะครับ และนี่คืออะไรเอ่ยทำไมใหญ่ขนาดนี้ เอ๊ะเดี๋ยวข้างในมีรถด้วยนะครับทุกคน เอ๊ะ เปิดได้ไหมเนี่ย ว้าว เปิดได้ด้วย มีรถด้วยนะครับ เป็นรถตู้ ตรงนี้ก็มีปืนด้วยนี่นา โอเค โอ้ย มีปืนด้วย แล้วรถตู้ขับได้ไหม เฮ้ย ขับได้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนแล้วกัน เปิดได้ไหม โอเคครับทุกคน พี่เจฟลีขอขับรถตู้ออกจากที่นี้เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้ย รถตู้ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอ๊ะ ไปไม่ได้ครับ โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย รถตู้ เดี๋ยวกลับด้านหน่อยกลับด้านหน่อย โอเค โอ้โห ประตูก็ปิดเร็วเกินนะครับทุกคน อย่าเพิ่งปิด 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 อย่า เดี๋ยวรถตู้ติดรถติด เดี๋ยวไม่ เปิดก่อน เปิดก่อน เอ้ย เดี๋ยวรถระเบิด โอ้ยทำไมรถตู้ออกยากขนาดนี้ โอเคครับ อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิด เอ้ย อะไรวะเนี่ย เปิดอีกรอบนึง โอเค รอบนี้ได้แน่นอนนะครับ โอ้โห กว่าจะเอารถตู้ออกมาได้ โอ้โห รถก็พังอยู่แล้ว โอเค แล้วนี่คือโกดังอะไรครับเนี่ย ขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวด้านหน้าของเรา นี่มันคือ simon sprunki นี่นะ เอ้ย เดี๋ยวประตูปิดอีกแล้ว ตรงนี้มี simon sprunki นะครับ มันมานอนตายอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับโกดังแห่งนี้ 2 ตัวเลยนะครับ พวกมันมานอนตายในโกดังแห่งนี้ โอเค รีบหนีกันดีกว่าครับ รถอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ครับทุกคน เรานี่ออกจากเมืองแห่งนี้กันแล้ว ไปกันครับ ไปทางไหนเอ่ย ไปขอไปทางนี้แล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้าของพี่เจฟลี มีใครมานอนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวด้านหน้าของเรา
เฮ้ยนี่ยิงมันมาแล้วพวกเรายิงมัน
เดี๋ยว เราพี่เจฟลีได้จริงๆมันคือ การ Squid Game มาแต่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะครับอย่าบอกนะว่ามาจากข้างล่างนี้
ฮ่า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 ฉันจะกินพวกแกให้หมดเลย
นี่มันคือโกโกวา sprunki นี่นะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับฉันจะไม่รอดแล้วยิงมันไม่เข้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน
เอ๊ะช่วยฉันด้วย
นี่นะยิง เรียบร้อย
โอ้ยขอบคุณละกันฉันกลัวมากๆเลยฉันไม่กล้าออกไปจากที่นี่เลย
เดี๋ยวด้านบนมีการ์ดจาก Squid Game ด้วยนะครับทุกคน
ว่าแต่นาย
รอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้สิอยู่ๆก็ได้ปืนเลยนะครับทุกคนเอ๊ะมีใครเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับโอเคไปดีกว่านะครับไปด้วยไหมเอ่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะอยู่ที่นี่เองฉันไม่กล้าออกไปจากที่นี่เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอหนีออกจากที่แล้วกันนะครับพวกมันไม่ไปด้วย ว่าแต่เอ๊ะสงสัยจังเลยนะเนี่ยพวกมันมาจากตรงนี้นะครับขอลงไปดูหน่อยแล้วกัน โอเคลงมาข้างล่าง เอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ยพี่เจฟลีได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อยู่ด้านบนหรือว่าด้านล่างวะเนี่ยเอ้ย ทางนี้มีทางไปนี่นา มันเป็นน้ำนะครับทุกคนตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้มีเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยตรงนี้ก็มี
ฮ่า มีมนุษย์ลงมาถึงที่แล้วพวกเราไปกินมันเลย
โอ้ยมันคือมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์มันอยู่ห้องใต้ดินนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีเหมือนกันเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเนี่ยยิง
ไม่เฮ้ยเพื่อนของฉัน
เอ้ยเดี๋ยวมีจระเข้ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่เจฟลีขอจัดการ2ตัวนี้ก่อนอุ้ย3ตัวเลยนะครับ
พวกเรากินมันได้เลยเจ้ามนุษย์คนนี้
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยยังเหลืออีก2ตัวนะครับพี่เจฟลีหนีดีกว่าโอ้ยเป็นยังไงวะเนี่ยนี่คือห้องใต้ดินนะครับพวกมันอาศัยอยู่ในนี้รีบหนีกันดีกว่านะครับก่อนที่พวกมันจะมากินพี่เจฟลีไปกันแล้ว เอ๊ะด้านหน้าไปได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเอาชนอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ ดูเหมือนว่าน่าจะไปทางตันนะครับแล้วไปทางไหนได้วะเนี่ย ด้านข้าง น่าจะไปทางนี้นะครับโอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้ยหนีกันดีกว่านะครับนี่มันเมืองบ้าอะไรวะเนี่ยมีปีศาจโคตรเยอะเลย เดี๋ยวด้านหน้าของเรา
ใครมันทำลูกน้องของฉันวะเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหทุกคนมันดักอยู่ตรงนั้นโอ้ยเดี๋ยวพี่เจฟเลยขอหนีฝั่งนี้ดีกว่าเอ้ยหนีฝั่งนี้กัน เฮ้ยเดี๋ยวนะมีปีศาจด้วยเอ้าเดี๋ยวแล้วทางที่ทางไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นถ้ำแบบนี้นะครับทุกคน หรือว่านี่คือทางหนีของเราโอเคหนีออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับ โอ้มีทางเดินด้วยนะครับ ไปไหนวะเนี่ยทางเดิน เอ๊ะ ด้านหน้าเป็นทางตันนี่นาแต่ว่า มันมีประตูครับตรงนี้ มันคือห้องอะไรเอ่ย เดี๋ยวตรงนี้มีเจ้า Bailey Sprunki
แฮ่ๆพวกเรา มีมนุษย์หลงเข้ามาแล้ว จับมันกินกันเลย
เนี่ยจริงๆช่วยด้วย Bailey Sprunki มันจะกินพี่เจฟเลย
นี่ไรกินซะเลย
เนี่ยจริงๆโอ้โหเยอะมากๆนะครับมันคือแค่ของ Bailey Sprunki มันคือทางตันนี่นะนี่คือบ้านของมันโอ้เดี๋ยวงั้นพี่เจฟเลยจะต้องไปจัดการกับเจ้ามิสเตอร์ไฟ Sprunki ก่อนแล้วครับทุกคนโอ้โหมิสเตอร์ไฟคอมพิวเตอร์ขอไปจัดการมาแล้วกัน ไม่มีทางหนีแล้วนะครับเราจะต้องสู้กับมันเท่านั้นที่ไหนวะเนี่ยโอ้มันขวางทางอยู่นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคน นี่ไงจริงด้วย
ฮ่าฮ่ามันกลับมาแล้ว
โอเคโอ้โหเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันน่าจะติดหรือเปล่าครับขอยิงแล้วกันนี่นะยิงจริงอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะเนี่ยนี่นะยิงไปก่อนแล้วกันเฮ้ยอยู่ตรงนี้
จะหนีไปไหนใช่ไหมแกหนีไปหรอกฉันจะกินแก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยเฮ้ยหนีกันต่อเลยนะครับทุกคน ขึ้นรถด่วนเลยนะครับ ไปทางไหนเอ่ยมีสองฝั่งนะครับพี่เจฟลีขอส่งไปทางนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวทางนี้มีปีศาจโอ้ยเดี๋ยวเพียบเลยเฮ้ยอยู่ในร้านอะไรก็ไม่รู้ครับมีเจ้าแล้วสกาย Sprunki แล้วก็ตรงนี้ก็มีโอ้โหตัวโคตรใหญ่นี่แหละจริง
จะหนีไปไหนเจ้ามนุษย์
โอ้ยเดี๋ยวข้างในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ simon Sprunki นี่นะเอ๊ะขอจัดการตัวนี้ก่อนเลยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันหิวมานานแล้วฉันไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว
นี่แน่เอาลูกปืนไปกินเรียบร้อยเอ๊ะตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยแกทำเพื่อนของฉันในเจ้ามนุษย์คนนี้บังอาจมาก
นี่มันคือเจ้า horror Sky Sprunki นี่นะนี่แน่นี่แน่ ในนี้แหละ
ฮ่าฮ่าขอบคุณละกันรายต่อมาคือแกที่ต้องโดนฉันกิน
โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนะครับเพียบเลยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีนะครับมันจ้องอยู่
พวกเรานิ่งไว้ไอ้เจ้ามนุษย์มันคงไม่เห็นเรา
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจะไม่เห็นว่าเนี่ยนี่มันคือเจ้า Mr. Tree Sprunki นะครับมันเป็นปีศาจต้นไม้ที่ไม่เนียนเลย
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อม
นี่แน่นี่แน่เอาไปกินเอาเดี๋ยวลูกปืนหมดลูกปืนหมดถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้มันน่าจะยังไม่เห็นเรานิ่งไว้
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแกเห็นฉันแล้วเหรอเนี่ย
นี่แน่เจอแล้วเว้ยนี่แน่ยิงยิงยิงเรียบร้อยนะครับโอ้โห Mr. Tree Sprunki เอ๊ะ ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับไม่เนียนเลยใช่ไหมเอ้ยจริงด้วยนี่แหละยิงยิงยิง
อ๋อ
เรียบร้อยโอ้โหตรงนี้มีเจ้า Mr. Tree Sprunki นะครับที่ดักจะกินพี่เจฟลีอยู่ว่าแต่ตรงนี้หมดหรือยังเอ่ย เอ๊ะ โอเคครับตรงนี้ดูเหมือนว่าน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนโอเคเราไปกันต่อดีกว่าครับหนีจากเมืองแห่งนี้เร็วที่สุด เอ๊ะว่าแต่ทางออกอยู่ทางไหนครับโอ้ยซักสมมันอยู่ตรงนี้เลย ทางออกเอ๊ะตรงนี้มีอุโมงค์ครับต้องเข้าทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะด้านหน้าของเราเดี๋ยว ดูเหมือนว่าน่าจะมีรถถังหรือเปล่าครับด้านหน้าของเรา
พวกเราเตรียมพร้อมมันมาแล้วยิงได้เลย
เดี๋ยวด้านหน้าของเรามีการต่อสู้กันขึ้นครับ
เฮ้ยยิงมายิงมาเร็ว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 
เอ้ยเดี๋ยวใครส่งอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยนี่แหละยิงมีคนส่งระเบิดมาหาพี่เจฟลี
เฮ้ยด้านหลังของเรามีปีศาจหนึ่งอัตรา
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คือแกรนนี่เฮานี่นะเฮ้ยคือทหารกำลังสู้อยู่
เฮ้ยแกเป็นคนหรือว่าปีศาจวะเนี่ย
ฉันคือคนเพื่อน เอ๊ะ โอเคครับตรงนี้มีนะครับเดี๋ยวขอช่วยยิงหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงนี่แน่ยิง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 
เฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นใครเฮ้ยแกใช่มนุษย์ไหมเนี่ยฉันไม่เชื่อว่าแกคือมนุษย์
เอ้ยเดี๋ยวยิงยิงช่วยด้วยพี่เจฟลีนี่แน่โดนพวกทหารยิงนี่แน่ยิงยิงเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวอยู่ๆทหารก็ยิงพี่เจฟลีโอ้โหเข้าไปได้ไหมโอเคเดี๋ยวนะตอนนี้พี่เจฟลีโดนทหารยิงครับทุกคนขอออกมาด้านหลังหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยมันอยู่นี่พวกเรามันอยู่นี่เจอมาแล้ว
นี่นะพูดมากยิงซะเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพวกเราเฮ้ยยิงมาเร็วๆยิงมายิงมาอย่าให้มันหนีไปได้
นี่เนี่ยเอาไปกินนี่เนี่ยยิงใส่รถถังซะเลยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหอยู่ด้านหลังตรงนู้นครับทุกคน ขอหลบก่อนแล้วกัน โอเคโอเคนี่แหละยิงยิงยิง
เฮ้ยไม่นะเพื่อน
อะไรเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เหรออยู่นี่อยู่นี่ หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ยหลบก่อนครับหลบก่อน โอ้โหเดี๋ยวนะอยู่ๆพวกทหารก็ยิงพี่เจฟลีเฉยเลยนะครับทุกคนว้าวมีรถถังด้วยนะครับขับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขับได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหไปกันเลยนะครับนี่แน่นี่แน่ไปกันต่อครับ เอารถถังนี่แหละไปเลยนะครับ
เฮ้ยใครทำคุณยายฉันวะเนี่ยไม่นะคุณยาย
เดี๋ยวตรงนี้มีคุณปู่บ้านผีสิงโอ้โหมาดักรออยู่ตรงนี้
เฮ้ยไอ้พวกมนุษย์ แกทำคุณยายของฉัน
เรียบร้อยเดี๋ยวระเบิดอีกแล้วระเบิดแล้วเนี่ยยิงโอ้โห ระเบิดของพวกทหารเยอะจริงๆเลยนะครับโอเคครับไปกันต่อดีกว่าได้รถถังแล้ว ตรงนี้มีอุโมงค์ด้วยนะครับขอเลี้ยวแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ไปกันต่อครับโอ้โหรถถังโคตรแรงเลย เดี๋ยวด้านหน้าของเราใครวะเนี่ย
เฮ้ฉันมาแล้วแกจะหนีไปไหน
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยยิง ยิงโอ้โหแล้วถังยิงไม่เข้าเลยมันคือ angle sprunki เอ้ยเดี๋ยวถอยก่อน
แกไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์
เนี่ยยิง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 โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะ angle sprunki นะครับมันมาดักรอกินพี่เจฟลีอยู่ รถถังพังเลยนะครับเดี๋ยวเสียงอะไรตรงไหนเอ่ย เอ๊ะ เสียงอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้ได้ยินเสียงอีกแล้วครับทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ย สีแดงตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นทะเลนี่นาเดี๋ยวตรงนี้มี
มาอยู่นี่พวกเรา
โอ้ยเดี๋ยวเพียบเลยเนี่ยยิงยิงยิงไปเล่น sprunki เอ้ยยิงเดี๋ยว ปืนพี่เจฟลียิงไม่ได้ครับอยู่ในน้ำ
จะหนีไปไหน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยเยี่ยมเพียบเลยนะครับ
มานี่สิเจ้ามนุษย์เฮ้ยพวกเรากินมาได้เลย
โอ้ย ว่ายน้ำหนีก่อนหนีก่อนหนีด่วนเลยนะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับ
เฮ้ยมันจะหนีไปแล้วจะหนีไปไหนฮะนี่แน่
เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่เจฟนี่โดนมันไล่ลงมาน้ำเลยนะครับโอ้โหมันดักอยู่ตรงนั้นเพียบเลยไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มีถ้ำนะครับ เอ๊ะมีทางหนีไหมเนี่ย ตรงนี้มีถ้ำแต่ว่ามีแค่นี้เองนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยว ด้านหน้าของเรามีบ้านอยู่กลางน้ำนี่นะ โอเคพี่เจฟลีจะว่ายน้ำไปบ้านหลังนู้นกันนะครับทุกคนโอ้โห ตอนนี้ปืนพี่เจฟลีไม่สามารถยิงในน้ำได้นะครับ โอเคไปกันต่อครับ โอ้โหบ้านมีบ้านกลางน้ำด้วยพี่เจฟลีคงจะต้องติดเกาะแน่เลย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยใต้น้ำ
มาอยู่นี่พวกเรา
โอ้โหมาอีกแล้วนี่แหละยิงโอ้ยเดี๋ยวปืนไม่สามารถยิงใต้น้ำได้นะครับ
มันอยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะต้องโดนฉันกินตลอดไป
โอ้ยไม่ได้ยิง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 เอ้ยเอ้ยว่ายไปไหนวะเอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคโอเคว่ายกันนะครับมันมาแล้วโอ้ยมันตามพี่เจฟลีมานะครับขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยอึ๊บ โอเคโอเค เข้าบ้านกันก่อนเข้าบ้านกันก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเอ้ยมาแล้วเหรอนี่แหละยิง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 โอ้โหเพียบเลยเอ้ยเดี๋ยวติดติดติด นี่แน่อยู่ไหนเอ้ยหมดหรือยังหมดหรือยังหมดโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวกระเด็นมาไกลเกินโอเค โอ้ยและนี่ก็เอ้ยมาได้ไงมาเนี่ยนี่แหละยิงเอ้ยลูกปืนหมดช่วยด้วย
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.